เสียงธรรมจากบันทึกธรรมะหลวงพ่อสมคิด สีลคุตฺโต วัดป่าภูบังบดนาลันทาราม โลกของสมมุติ มนุษย์สมมุติ โลกสมมุติ กายสมมุติ วิญญาณสมมุติ รูปสมมุติ นามสมมุติ เกิดมาแล้วก็ตายจากกัน รักกันแค่ไหนก็ตายจากกัน เกลียดกันแค่ไหนก็ตายจากกัน รวยแค่ไหนก็ตายจากกัน จนแค่ไหนก็ตายจากกัน ยากดีมีจน ตายจากกันหมด ไม่มีใครคงทนถาวร สุดท้ายเหลือแต่ผืนดิน ป่าไม้ เคียงคู่โลกใบนี้ มนุษย์เราจะไปสมมุติเป็นอะไรกันหนอมากมาย ดีแค่ไหน เด่นแค่ไหน ดังแค่ไหน สุดท้ายก็เป็นดินกันไปหมดทุกรูปทุกนาม ยินดีก็ทุกข์ ยินร้ายก็ทุกข์ ไม่ยินดี ไม่ยินร้าย ย่อมผ่านทุกอย่างไปได้ กายก็แค่รูป รูปสมมุติ ใจก็แค่นาม นามสมมุติ แล้วมนุษย์เราจะไปยึดมั่นถือมั่น ไปยึดติดเป็นสมมุติอะไรกันอีกล่ะ มีแต่ของไม่แท้ ใครหลงมากย่อมทุกข์มาก ไม่หลง ไม่ทุกข์ ออกจากหลงให้ได้ ใจจะได้พ้นทุกข์ สุดท้ายก็ตายกันทุกรูปทุกนาม รูปสมมุติ นามสมมุติ